สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่สาระดีกีฬาดัง วันนี้เราจะพาไปเปิดสถิติล่าสุดของโปแลนด์ U สิบเก้า ทีมเต็งแชมป์จากกลุ่ม C ซึ่งจะเป็นคู่ต่อสู้ของทีมชาติไทยในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายศึกชิงแชมป์โลก เริ่มกันที่ฟอร์มโดยรวมในรอบแบ่งกลุ่มนะคะ โปแลนด์ลงสนามไปทั้งหมด ห้า นัด ชนะรวดทุกนัด ไม่แพ้แม้แต่เซตเดียว โดยแบ่งเป็นชนะ สามศูนย์ จำนวน สอง นัด ชนะ สามหนึ่ง จำนวน สอง นัด และชนะ สามสอง อีก หนึ่ง นัดค่ะ รวมแล้วพวกเธอเก็บไป สิบสาม คะแนนเต็ม คว้าอันดับหนึ่งของกลุ่ม C อย่างสง่างาม มาดูรายละเอียดด้านเซตกันบ้างนะคะ โปแลนด์ชนะไปทั้งหมด สิบห้า เซต แพ้เพียงแค่ ห้า เซต ทำให้พวกเธอมีค่าเฉลี่ย set ratio อยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถือว่าสูงที่สุดในกลุ่มเลยค่ะ คะแนนรวมจาก ห้า แมตช์ โปแลนด์ทำแต้มไปทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบ คะแนน เสียเพียง สามร้อยเก้าสิบแปด คะแนน คิดเป็น point ratio อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปดศูนย์ แปลว่าทุกเกม พวกเธอทำแต้มได้มากกว่าคู่แข่งเฉลี่ยตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์เลยนะคะ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันที่แมตช์นัดแรกที่โปแลนด์เอาชนะบัลแกเรีย สามต่อหนึ่ง เซต ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของความโหดประจำกลุ่มค่ะ ผลการแข่งขันเป็นแบบนี้ค่ะ เซตหนึ่ง โปแลนด์ชนะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง เซตสอง โปแลนด์ชนะ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด เซตสาม บัลแกเรียเอาคืน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง เซตสี่ โปแลนด์ปิดจ็อบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ รวมแล้วชนะไป สาม เซตรวด เสียเซตเดียวเท่านั้นค่ะ มาดูสถิติทีมในแมตช์นี้กันนะคะ การโจมตี โปแลนด์กดไป สี่สิบหก แต้ม มากกว่าบัลแกเรียที่ทำได้ สามสิบแปด แต้ม เสิร์ฟ โปแลนด์ได้แต้มจากการเสิร์ฟไปถึง สิบเอ็ด ครั้ง เหนือกว่าบัลแกเรียที่ได้แค่ เจ็ด ค่ะ แต้มจากความผิดพลาดของคู่แข่ง โปแลนด์ได้เพิ่ม สามสิบ คะแนนจากการที่บัลแกเรียพลาดเอง แปลว่าพวกเธอเล่นแน่นมากนะคะ ส่วนการบล็อกแม้จะเป็นรองเล็กน้อย โดยโปแลนด์ทำได้ สิบ แต้ม ขณะที่บัลแกเรียทำได้ สิบสี่ แต้มค่ะ ด้านทักษะเฉพาะทาง ขับบอล โปแลนด์ทำได้ แปดสิบสี่ ครั้ง บัลแกเรียทำได้ เจ็ดสิบหก ครั้ง รับเสิร์ฟ โปแลนด์รับเสิร์ฟได้ เจ็ดสิบสอง น้อยกว่าบัลแกเรียที่รับได้ถึง แปดสิบเจ็ด เซต โปแลนด์ทำได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครั้ง สูสีกับบัลแกเรียที่ได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ครั้งค่ะ เรามาต่อกันที่นัดที่ สอง ของทีมชาติโปแลนด์ U สิบเก้า กับทีมชาติตุรกีค่ะ บอกเลยว่าเกมนี้ก็ยังคงคอนเซปต์โปแลนด์โหดมาก จบเกมแบบไม่เสียเซตอีกแล้วจ้า เกมนี้เปิดมาด้วยเซตแรกสุดมัน ตุรกีสู้สุดใจเลยนะคะ วิ่งรับวิ่งตบกันมันมาก แต่สุดท้ายก็พลาดให้โปแลนด์เฉือนชนะไป ยี่สิบหก ต่อ ยี่สิบสี่ โอ้โห ลุ้นกันแทบหายใจไม่ทันเลยค่ะ จากนั้นในเซตสองและเซตสาม โปแลนด์ก็เล่นแบบนิ่งมาก ไม่รีบร้อน ไม่พลาดง่าย เก็บไปอีก สอง เซตที่สกอร์ ยี่สิบห้า ต่อ สิบแปด ทั้งคู่ เรียกได้ว่าเกมนี้จบแบบโปแลนด์ม้วนเดียวจบอีกครั้ง แล้วเรื่องสถิติของเกมนี้ล่ะคะ สาวโปแลนด์ทำแต้มจากการโจมตีไปทั้งหมด สามสิบเก้า คะแนน ส่วนตุรกีทำได้ สามสิบสี่ คะแนน ก็สูสีอยู่นะ แต่ที่โปแลนด์กินขาดเลยก็คือบล็อกและเสิร์ฟค่ะ โปแลนด์บล็อกได้ สิบ ลูก ส่วนตุรกีบล็อกได้แค่ หก เองนะคะ ยังไม่พอ โปแลนด์เสิร์ฟได้แต้มถึง แปด ครั้ง ขณะที่ตุรกีเสิร์ฟได้แต้มแค่ สอง ลูกเองนะ ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้เกมเปลี่ยน เพราะโปแลนด์เสิร์ฟดีมาก จี้ไปที่จุดอ่อนของตุรกีได้แบบเนียนๆเลย ด้านเกมรับโปแลนด์ก็ยังดูดีกว่านะคะ พวกเธอขุดบอลขึ้นมาได้เกือบทุกลูก แล้วก็ยังเซตบอลได้แม่นยำถึง เก้าสิบหก ครั้ง ใครที่ดูเกมนี้จะเห็นเลยค่ะว่า พอโปแลนด์รับเสิร์ฟได้ ก็จะต่อบอลตีบอลสวนกลับเร็วมาก สรุปนัดที่ สอง ของโปแลนด์สั้นๆ ง่ายๆ เสิร์ฟดุ บล็อกดี ตบแม่น ขุดเหนียว เรียกได้ว่าครบเครื่อง และยิ่งดูยิ่งน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ มาถึงนัดที่ สาม แล้วนะคะ และครั้งนี้บอกเลยว่าโปแลนด์เจองานหินสุดๆ เพราะต้องเจอกับทีมแกร่งอย่างสหรัฐอเมริกาค่ะ เริ่มต้นเกมมาก็เดือดเลย เซตแรกโปแลนด์เฉือนชนะไปแบบหวุดหวิด ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม เซตสอง อเมริกาสวนคืนทันที ชนะไป ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม เหมือนกัน โอ้ย แค่สองเซตก็ใจสั่นแล้วค่ะ เซตที่ สาม โปแลนด์ขยี้คืนแบบไม่ปราณี ชนะไป ยี่สิบห้า สิบเจ็ด แต่เซตที่ สี่ อเมริกาก็ไม่ยอมค่ะ ลากกันไปถึงแต้ม ยี่สิบเจ็ด ก่อนที่สหรัฐจะเฉือนชนะไป ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า กลายเป็นต้องไปตัดสินกันที่เซตห้าค่ะ ลุ้นแบบห้ามกระพริบตาเลยนะ และสุดท้าย โปแลนด์ก็เฉือนชัยในเซตตัดสินด้วยสกอร์ สิบหก ต่อ สิบสี่ โอ้โห เรียกว่าดวลกันจนหายใจไม่ทั่วท้องเลยทีเดียว แล้วเรื่องสถิติในแมตช์นี้ก็สุดมันไม่แพ้กันเลยค่ะ สาวโปแลนด์ตบไปทั้งหมด หกสิบสาม คะแนน สูสีมากกับอเมริกาที่ทำได้ หกสิบสี่ คะแนน แต่จุดที่โปแลนด์ทำได้ดีกว่าคือการบล็อก โปแลนด์บล็อกได้ถึง สิบเอ็ด ลูก ส่วนอเมริกาได้แค่ แปด ส่วนเกมเสิร์ฟคู่นี้ก็เบียดกันไปมานะคะ โปแลนด์เสิร์ฟได้แต้ม ห้า ครั้ง อเมริกาได้ หก ถือว่าสูสีกันจริง ๆ เลยค่ะ ที่น่าประทับใจสุดๆ คือ โปแลนด์ได้แต้มจากความผิดพลาดของคู่แข่งถึง สามสิบห้า แต้ม อเมริกาได้แค่ ยี่สิบแปด เอง แสดงให้เห็นว่าโปแลนด์เล่นนิ่งมาก ไม่เสียแต้มโง่ๆให้คู่แข่งเลยค่ะ มาถึงทักษะเฉพาะอย่างการขุดบอลปังสุดค่ะ โปแลนด์ขุดบอลขึ้นมาได้ เก้าสิบสาม ครั้ง เรียกว่าเหนียวแน่นจนลูกตบอเมริกาหลุดไปไม่ถึงพื้น แม้จะรับเสิร์ฟได้ แปดสิบเจ็ด ครั้ง ซึ่งน้อยกว่าอเมริกาที่รับได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง ครั้ง แต่การเซตของโปแลนด์อย่างยอดเยี่ยมทำได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด ครั้ง ไล่บี้กับอเมริกาที่ทำได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เป๊ะๆเลยค่ะ แล้วดาวเด่นของแมตช์นี้ก็ต้องยกให้ Ornoch หมายเลข เจ็ด ที่โชว์ฟอร์มเทพทำไปถึง ยี่สิบเจ็ด คะแนน โอ้ย สุดยอดจริงๆ คนนี้ ส่วนคชมาสิกหมายเลข สอง ก็ทำเพิ่มอีก สิบสอง คะแนน สองคนนี้คือขวัญใจสายบุกโปแลนด์เลยค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ เกมนี้โปแลนด์เหนื่อยสุด ลุ้นสุด แต่ก็ยังเก็บชัยได้อีก แสดงให้เห็นว่านอกจากพวกเธอจะเก่งแล้ว ยังนิ่ง ใจสู้ และฟื้นตัวไวมากๆ ไปดูฟอร์มนัดที่ สี่ ของสาวๆโปแลนด์ ยู สิบเก้า กันนะคะ รอบนี้เจอกับทีมจากอเมริกาใต้ ที่มีจังหวะไวไม่แพ้ใครเลยค่ะ ใช่แล้ว คู่แข่งก็คือทีมชาติเปรู ผลการแข่งขันเรียกได้ว่า โปแลนด์โชว์เหนืออีกครั้งเลยค่ะ พวกเธอเก็บชัยชนะไปแบบไม่เสียเซต จบเกมด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เซตเลยค่ะ เซตแรกโปแลนด์เอาชนะไป ยี่สิบห้า ต่อ สิบหก เซตสอง เปรูพยายามสู้เต็มที่ แต่โปแลนด์ก็ยังปิดเซตได้ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ เซตสาม ปิดจ็อบสวยๆ ไปที่ ยี่สิบห้า ต่อ สิบห้า อู้สกอร์นี่บอกเลยว่าห่างจัดเต็มเลยใช่ไหมคะ แล้วพอไปดูสถิติก็ไม่แปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไมโปแลนด์ถึงชนะง่าย สาวๆโปแลนด์ทำแต้มจากการโจมตีไปถึง สี่สิบสาม คะแนน ขณะที่เปรูทำได้แค่ ยี่สิบหก เองค่ะ ส่วนเกมบล็อกโปแลนด์ก็ยังเหนือกว่าอีก ขึ้นบล็อกได้ เก้า ลูก ส่วนเปรูได้แค่ สาม ลูกเองอะเกมเสิร์ฟก็เบียดเบียดกันนิดหน่อย โปแลนด์ได้แต้มจากเสิร์ฟ สี่ ลูก เปรูก็มี สอง ลูกนะ ถือว่ายังมีลูกเด็ดอยู่บ้าง แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เปรูเองก็มอบแต้มให้โปแลนด์จากความผิดพลาดถึง ยี่สิบ แต้ม โอ้ย แบบนี้จะรอดได้ยังไงคะเนี่ย โปแลนด์เล่นเองก็แน่น แถมคู่แข่งยังพลาดให้ด้วยอีกอะมาดูเรื่องเกมรับกันบ้างดีกว่าค่ะ โปแลนด์ขุดบอลได้ถึง หกสิบสี่ ครั้งเลยนะคะ เปรูทำได้ใกล้เคียงที่ หกสิบสอง ครั้ง แอบชื่นชมทีมจากเปรูเหมือนกันค่ะ สู้มากจริงๆ แต่เรื่องรับเสิร์ฟ โปแลนด์มีจุดต้องกลับไปทบทวนนิดหน่อยค่ะ เพราะรับเสิร์ฟได้แค่ สี่สิบห้า ครั้ง เปรูรับได้ถึง หกสิบสอง ครั้งเลยนะ ส่วนเรื่องเซตบอลคู่นี้สูสีค่ะ โปแลนด์เซตได้ แปดสิบหก ครั้ง เปรูได้ แปดสิบแปด ครั้ง ว้าว เซตแม่นทั้งคู่เลยค่ะ สรุปนัดนี้ โปแลนด์เล่นชิวๆ แต่เฉียบทุกจังหวะ ชนะเปรูแบบไม่ต้องออกแรงมาก แต่ก็ยังคุมทุกจังหวะเอาไว้ได้ เกมรับเหนียว เกมบุกคม และไม่มีจังหวะเสียสมาธิเลย มาถึงนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มของทีมเต็งกลุ่ม C อย่างโปแลนด์แล้วนะคะ คู่แข่งของโปแลนด์ในนัดนี้ก็คือ ทีมชาติสเปนค่ะ ซึ่งแม้จะดูเป็นรอง แต่กลับเล่นได้ดีเกินคาดมาก เซตแรก เปิดเกมมาโปแลนด์ก็โดนเลยค่ะ สเปนกดไปก่อนแบบช็อกแฟนๆ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ แต่สาวโปแลนด์ก็ตั้งสติได้นะ พลิกกลับมาชนะรวด สอง เซตติด ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า สิบห้า ทั้งคู่เลยค่ะ เกมยังไม่จบนะคะ เซตที่ สี่ สเปนสู้สุดใจ แถมเบียดชนะโปแลนด์ไปได้ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม อีกด้วย โอ้โห ไปต่อเซต ห้า อย่างสมศักดิ์ศรีเลยค่ะ สุดท้ายโปแลนด์ก็เรียกความเก๋ากลับมาได้ ปิดเซตตัดสินด้วยชัยชนะ สิบห้า ต่อ แปด เก็บชัยนัดสุดท้ายแบบเหนื่อยสุดๆ ไปเลยจ้า แล้วพอมาดูสถิติ โปแลนด์ยังคงความแกร่งเหมือนเดิมเลยค่ะ พวกเธอตบทำแต้มได้ถึง ห้าสิบเก้า แต้ม สเปนก็ตามมาติดๆที่ ห้าสิบสาม แต้ม เรียกว่าตีโต้กันมันทุกจังหวะเลยนะคะ ส่วนการบล็อก สเปนทำได้ดีกว่าเล็กน้อยค่ะ สเปนบล็อกได้ สิบเอ็ด ลูก ส่วนโปแลนด์ได้ สิบ สูสีมากๆเลยจริงๆ เสิร์ฟเท่ากันเป๊ะเลยค่ะ ทั้งสองทีมเสิร์ฟได้แต้ม แปด ลูกเท่ากันเลย เรียกได้ว่าใครพลาดก่อนเสียเลยนะคะเกมนี้ แต่จุดที่โปแลนด์ได้เปรียบแบบชัดๆ ก็คือ แต้มจากความผิดพลาดของสเปนค่ะ โปแลนด์เก็บไปถึง สามสิบเอ็ด แต้มเลยนะ ในขณะที่พวกเธอเสียให้สเปนแค่ ยี่สิบสาม เอง นี่แหละค่ะ ความนิ่งของทีมที่มีวินัยเกมสูงมาก มาดูสกิลเฉพาะทางกันบ้างดีกว่าค่ะ โปแลนด์ขุดบอลได้มากถึง หนึ่งร้อยสี่ ครั้งเลยค่ะ เยอะมากๆ สเปนก็ไม่น้อยนะคะ ได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง ครั้ง สูสีกันแบบสุดๆ เลยค่ะ รับเสิร์ฟ ตรงนี้สเปนดีกว่านิดนึงค่ะ รับได้ถึง เก้าสิบเจ็ด ครั้ง โปแลนด์อยู่ที่ แปดสิบสอง ครั้ง ก็ยังมีจุดให้ทีมไทยเราแอบมองไว้เจาะได้อยู่นะคะ เซตบอลก็สูสีสุดๆ ไปเลยค่ะ โปแลนด์เซตได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครั้ง สเปนก็ไม่ยอมแพ้ เซตได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้ง เรียกว่าทั้งสองทีมเล่นด้วยหัวใจจริงๆ ค่ะ มาดูดาวเด่นของทีมโปแลนด์กันบ้างค่ะ คนที่เราจะพาไปรู้จักในวันนี้ก็คือ ลิเลียนา Wójcik หมายเลข สิบเจ็ด ตำแหน่ง Outside Hitter หรือหัวเสานั่นเองค่ะ อายุแค่ สิบเจ็ด ปี แต่สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมา Wójcik ทำแต้มรวมไปได้ถึง ห้าสิบเจ็ด คะแนน เฉลี่ยแล้วนัดหนึ่งทำแต้มได้ถึง สิบเอ็ดจุดสี่ แต้มเลยนะคะ ถ้าเกมไหนเธอร้อนขึ้นมา ทีมตรงข้ามมีสั่นค่ะ เรื่องประสิทธิภาพการเล่นก็ยอดเยี่ยมเลยค่ะ อัตราความแม่นในการโจมตีอยู่ที่ สี่สิบจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ บล็อกสำเร็จ สิบสามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ เสิร์ฟสำเร็จ หกจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ มาที่อีกหนึ่งสาวโหดแห่งทีมโปแลนด์ U สิบเก้า ที่แฟนวอลเลย์ของไทยต้องจำชื่อไว้ให้ดีเลยนะคะ เธอคือ หมายเลข เจ็ด นาตาชา Ornoch ตำแหน่ง Outside Hitter เหมือนกับลิเลียนา Wójcik เลยค่ะ แต่ความต่างคือ Ornoch ตัวสูงกว่า แรงกว่า และคะแนนเยอะกว่า ขอบอกก่อนเลยว่าเธอคือมือทำแต้มอันดับหนึ่งของโปแลนด์ในรอบแรกนี้เลยค่ะ ประวัติส่วนตัวแบบคร่าวๆ ชื่อเต็ม นาตาชา Ornoch อายุ สิบเจ็ด ปี เท่ากันเลยกับ Wójcik วันเกิด ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันเจ็ด โอ้ย เกิดวันคริสต์มาสพอดีเลย ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตรค่ะ สูงปรี๊ดเลยเลยตัวแค่นี้ ส่วนสถิติในสนามไม่ธรรมดาค่ะ ทำแต้มรวมไปแล้ว เจ็ดสิบสี่ แต้ม เฉลี่ยนัดละ สิบสี่จุดแปดศูนย์ แต้ม คือถ้าโปแลนด์มี เจ็ดสิบห้า แต้ม เธอคนเดียวกินไปเกือบหนึ่งในห้าแล้วค่ะ ตบทำแต้มไปคนเดียว หกสิบเจ็ด แต้ม เสิร์ฟได้แต้มอีก หก ลูก แม้จะบล็อกได้แค่หนึ่งแต้ม แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเธอเน้นตบอย่างเดียวจริงๆ ค่ะ เรื่องประสิทธิภาพก็ต้องกราบเลยค่ะ ความแม่นของเกมรุกสูงถึง สี่สิบหกจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เสิร์ฟสำเร็จ แปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บล็อกอาจจะยังไม่เด่น แต่เธอเอาคืนด้วยการตบลงพื้นแบบปังๆแทนค่ะ หมายเลข สิบแปด อลิเซีย โกพรอฟสกา ตำแหน่ง Opposite Spiker หรือ B หลังค่ะ แปลว่าถ้าใครในโปแลนด์รับบอลไม่ได้ น้องคนนี้จะเป็นคนรับช่วงต่อแล้วตบสวนกลับอย่างแรงแน่นอนค่ะ อายุเพียง สิบหก ปีเท่านั้น เกิดวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันเก้า สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร โอ้ย นี่เด็กมปลายใช่ไหมคะ สูงขนาดนี้พี่ไทยเราจะบล็อกไหวไหมนะ มาดูผลงานในรอบแบ่งกลุ่มกันค่ะ ทำแต้มรวมไป สี่สิบสาม คะแนน เฉลี่ยนัดละ แปดจุดหกศูนย์ แต้ม ถือว่าแน่นมากสำหรับตำแหน่ง B หลังค่ะ ไม่ใช่ตัวหลักแต่ทุกครั้งที่ลงสนามคือมีของเสมอเลยนะคะ ถ้าตบทำแต้มไป สามสิบสาม แต้ม บล็อกได้ถึง แปด แต้ม สูงพอจะยืนบล็อกกลางเอาแขนไว้หน้าตาข่ายได้สบายๆเลย เสิร์ฟได้อีก สอง แต้ม เบาๆแต่แม่นค่ะ จุดที่น่าสนใจสุดๆ คือ อัตราความแม่นในการตบสูงถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่ที่โหดคือบล็อกสำเร็จถึง ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ สูงกว่าผู้เล่นตัวหลักหลายคนในทีมโปแลนด์อีกนะ เรียกได้ว่าถ้าโปแลนด์อยากเปลี่ยนเกม บีหลังคนนี้คือคำตอบค่ะ ใครที่ได้ดูเกมกับสเปนคงจำได้ใช่ไหมคะ ว่าโคพรัสกานี่แหละที่เก็บแต้มช่วงท้ายให้โปแลนด์ จนทีมกลับมาคว้าเซตสำคัญได้
หมายเลข สอง มาเรียคัสมาชิก ตำแหน่งของเธอคือ Middle Blocker หรือบอลเร็วนั่นเองค่ะ ประวัติน้องคัสมาซิกแบบกระชับกระชับ อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร โอ้โห ตัวสูงแบบนี้บล็อกปุ๊บ ตีไม่ผ่านแน่เลยค่ะ แล้วมาดูสถิติในรอบแรกกันค่ะ ทำแต้มรวมไป สี่สิบเอ็ด คะแนน เฉลี่ยนัดละ แปดจุดสอง แต้ม ถือว่าเสมอต้นเสมอปลายมากๆ ในนั้นคือ ตบทำแต้ม ยี่สิบห้า คะแนน บล็อกไปเน้นๆ สิบ คะแนน เสิร์ฟได้อีก หก คะแนนด้วยนะคะ จุดที่น่าสนใจมากๆ คือ อัตราความแม่นของการตบอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ค่ะ สูงมากเลยนะคะ น้องคนนี้คือไม่ตบมั่ว ตบที่คือได้แต้ม บล็อกก็สำเร็จถึง ยี่สิบหกจุดสามสองเปอร์เซ็นต์เสิร์ฟสำเร็จ สิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์แอบเก่งเกินเบอร์จริงๆ คนต่อมาหมายเลข ยี่สิบสาม มายาโคปุต ตำแหน่งของเธอก็คือ Middle Blocker หรือบอลเร็วของโปแลนด์ค่ะ สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรเลยนะคะทุกคน มาดูสถิติรอบแรกของมายากันค่ะ ทำไปแล้วทั้งหมด สี่สิบเอ็ด คะแนน เฉลี่ยต่อแมตช์อยู่ที่ แปดจุดสอง แต้ม สม่ำเสมอนิ่งมากๆ ตบทำแต้ม ยี่สิบสาม คะแนน บล็อกได้ถึง สิบห้า แต้ม เสิร์ฟอีก สาม แต้มค่ะ แต่ที่เด่นสุดเลยก็คือ บล็อกเฉลี่ย สาม แต้มต่อแมตช์ สูงมากๆ นี่คือกำแพงเหล็กของโปแลนด์เลยนะคะ ความแม่นบล็อกอยู่ที่ ยี่สิบจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือทุก ห้า ลูกบล็อกได้ หนึ่ง แน่นอน แถมอัตราความแม่นในการตบยังอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ อย่ามองข้ามเรื่องตบนะคะ ถึงจะเป็นบอลเร็ว แต่ก็มีลูกแอบสับให้อึ้งอยู่เหมือนกัน เรามาต่อกันที่ตัวปั้นเกมแห่งโปแลนด์ เธอคือหมายเลข ยี่สิบสอง Nadia Siuda ตำแหน่งของเธอก็คือเซตเตอร์ หรือมือเซตของทีมค่ะ มาทำความรู้จักกันก่อน นาเดียอายุ สิบแปด ปี ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร แล้วสถิติก็ไม่ธรรมดานะคะ ทำไปแล้วทั้งหมด สิบสอง คะแนนในรอบแรก เฉลี่ย แมตช์ละ สองจุดสี่ แต้ม ซึ่งสำหรับเซตเตอร์คือเยอะมากเลยนะ ตบทำแต้ม สี่ คะแนน บล็อกอีก สอง คะแนน เซิร์ฟได้ถึง หก คะแนนเต็มๆเลยค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ใช่แล้วค่ะ นาเดียมีจุดเด่นที่เสิร์ฟคมและจังหวะเข้าบอลแม่นมาก ค่าเฉลี่ยเสิร์ฟแต้มอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ต่อแมตช์ แปลว่าถ้าเสิร์ฟที่แฟนไทยต้องลุ้นว่าบอลจะพุ่งมาหาใคร ส่วนการเซตบอลในสนามเนี่ย แม้จะไม่แสดงในตัวเลขตรงนี้ แต่ใครที่ได้ดูแมตช์โปแลนด์จะรู้เลยว่าเธอคือหัวใจของระบบเกมรุก ไม่มีนาเดีย เกมรุกของโปแลนด์อาจจะสะดุดได้เลยค่ะ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของสาวๆโปแลนด์จากรอบแบ่งกลุ่มทั้ง ห้า นัดค่ะคุณผู้ชม จากทีมที่เปิดสนามด้วยความตื่นเต้นและเฉือนชนะอียิปต์มาได้ในเซตตัดสิน พัฒนาการของโปแลนด์ก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆ เกมเฉือนอเมริกาแบบระทึกใจ สามต่อสอง ก็ตามด้วยการตบเปรูราบคาบ แล้วก็หืดจับเอาชนะสเปนแบบ สามต่อสอง อีกเกม แต่สุดท้ายก็เก็บชัยมาได้ทุกนัด ว้าว ที่สำคัญตัวหลักของทีมอย่างนาตาซา Ornoch Wójcik โคโปรฟสกา และมายาโคพุต ต่างก็โชว์ฟอร์มดีมากค่ะ โดยเฉพาะเรื่องเกมบุกและบล็อก โปแลนด์ถือว่าแน่นทั้งทีมเลยจริงๆ แต่ใช่ค่ะ ศึกใหญ่จริงๆกำลังจะมาแล้ว เพราะพวกเธอจะต้องมาเจอกับทีมชาติไทยของเรานี่แหละ ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย และถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้ รอบแรกเนี่ย สาวไทยเราก็ลุ้นเข้ารอบแบบบีบหัวใจสุดๆ ต้องไปลุ้นให้เยอรมันเฉือนแคนาดาแบบหวุดหวิด แต่ตอนนี้โอกาสทองก็มาถึงแล้วค่ะ โปแลนด์คือทีมแชมป์กลุ่ม C ที่ไร้พ่าย ห้า นัดรวด แต่สาวไทยก็พร้อมสู้แบบไม่มีถอยแน่นอน คำถามคือจะหยุดพลังบล็อกของโปแลนด์ยังไง จะรุกเจาะกำแพงยุโรปได้ยังไง และใครจะพาทีมทะลุ แปด ทีมสุดท้ายไปได้ก่อนกัน คืนนี้เตรียมเสียงกรี๊ดไว้ให้ดีนะคะ เพราะบิ๊กแมตช์ที่แฟนวอลเลย์บอลทั้งไทยและโปแลนด์รอคอยกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว Thailand vs Poland รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายชิงแชมป์โลก U สิบเก้า มาร่วมส่งกำลังใจให้สาวไทยของเราด้วยกันนะคะ แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าใครจะคว้าชัย คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดทุกเรื่องร้อนของโลกกีฬากับพวกเรา สาระดีกีฬาดังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย